พีคสุดไรสุดที่มาของเสี่ยอีฟกว่าจะได้มางานประชุม TikToker
จนมาตกหลุมรักเธอพนักงาน TikTok ท่านหนึ่ง <laughs> คือตอนแรกมีสาวสวยคนหนึ่ง add ไลน์ฉันมา แล้วก็บอกว่าเป็นพนักงาน TikTok จะชวนไปเข้าร่วมแคมเปญอะไรก็ไม่รู้ มีให้กดลิงก์เข้าไปอีกทีก็ชัวร์เลยมิจแน่ๆ มิจฉาชีพแน่ๆ เป็นความรักที่เริ่มต้นแย่มากเพราะพี่นึกว่าเขาเป็นตัวปลอม ก็บอกเขาไปตามตรงว่าพี่กลัวว่าเขาจะมาหลอก มีสิ่งหนึ่งที่พี่ admire เขามากก็คือ เขาก็พิมพ์อธิบายมา แล้วเหมือนพี่อะต้องทำงานแล้วพี่ไม่ว่างตอบ เขาก็เลยส่งข้อความมาหาพี่ว่าขอบคุณนะคะ <laughs> ชอบผู้หญิงประชดประชัน คือมันไม่เชิงประชดหรอกแต่รู้สึกว่าเขาน่ารักดี เขาดูแบบใส่ใจดี หลังจากนั้นก็ได้ส่งข้อมูลให้เขา แล้วก็มาพบว่าเขาคือตัวจริง ก็เลยลงทะเบียนร่วมงานอะไร ก็ได้รู้จักกับ TikToker ช่องดังท่านหนึ่ง คนตามจะล้านแล้วน้องโนบิ ทักพี่มาก่อนเลย แปลกมากนะ ตั้งแต่พี่เจอวงการแห่งแสงสี คนไหนยิ่งดังคนนั้นยิ่งติดดิน ไม่มีความหยิ่งอะไรเลย มางานฉันก็เริ่มสงสัย เฮ้ยทำไมมีแต่คนดังวะ พี่ซาร่าก็มา ดาราก็มาพรึบพรับ แล้วช่องฉันก็เป็นแค่ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งไง แล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาเชิญเรามา พี่ก็คิดขึ้นมาได้ว่าพนักงานผู้หญิงคนนั้นเขาจะต้องแอบชอบพี่แน่เลยไม่งั้นเขาคงไม่ทักมาหรอก แล้วเขาก็ดูแลพี่ดีเป็นพิเศษมากสำคัญเขามีความแบบแทนนิดๆหน้าคม แล้วตัวจริงก็สวยมากพี่สาวพี่ยุยงให้จีบอยู่ หลักๆ คือเขาไม่ได้ admire อะไรพี่หรอกแต่พี่ชอบเขาไง <laughs> คนนี้ แต่เอาจริงๆไม่กล้าจีบหรอกเพราะว่าเขาเป็นพี่เลี้ยง TikTok พี่เดี๋ยวมีอะไรพี่ยังต้องไลน์ไปถามเขาอีกเยอะ แต่ TikTok Thailand นี่ก็เข้าใจคิดนะ ส่งคนที่มาดูแลพี่ได้ตรงสเปคสุดๆ ดูทรงแล้วน่าจะพูดภาษาอังกฤษเก่งด้วย
คุณหญิงไม่โกรธนะ ที่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นพิมคิดคอนเทนต์ไม่ออกพอดี
แต่สวยจริง ๆ นะคะ ไม่ได้โกหกเลย
Admire.